พี่น้องสาวกรรณิกามาผ่ออีกละ ห้าดอก หมู่บ่ใหญ่ค่ะ
เมียน
ห้าดอกหนึ่งบังนี่ จะเป็นคนออกหน่อย
ไข่ได้หาดอก
เปิดหอยหมูเขาเอาคือจังมันใหญ่เอาแต่ห้าดอกสมบูรณ์แบบเลยค่ะนี่
เมียน เมียนบ่ล่ะ สับไปปะจิงวัก
แม
สั่นลง่กล้องกล้องบ่ได้ว่า
น
ก็ดีกว่าบ่พอได้
ทาง มีทางลง แม่น พอเรื่อยๆอยู่
อืม บ่อลังการก็บ่เป็นหยังพี่น้องให้แต่ได้เก็บ
โอ้ โอ
เฮ็ด้ใส่ตาให้พี่น้องได้มึงครับ
แต่มันงามเหี่ย
แม่น
ทางเขาหักใหม่ ปุ๊บ ป๊าด
อืม
งาม ก่อนค่ะพี่น้องไก่ทาง
แม่นเอ้า คือสิมีสามนี่ล่ะคือ
ไปทางห้อง คือจังเห็ดโผใหม่เนาะ
แม่น
บ่ท่านโผเหมือดบ่หรือจะได้จัง
สายๆมานี่คือสิ โผล่อีกบ่
สิอยู่บ่ อืมขาปกติละ เอออ่อนดิ เออ
สามดอก
มันออกสีอยู่ ไปหาอีกเบิ่ง เพิ่นเอาไปแล้วฟัง เพิ่นเดียวเห็นบ่หมด ห้อยเหยียบจำไว้ผม
โอ
โอ้้ยขา
ย
อ่อนคัก อืม ดอกงาม โอ้ย ใส่ โอ้ยเขาบ่ได้ เฮ้ยอีกดอกหนึ่ง
ดูดิสองดอกงามๆเลยครูนะ
โอ้ย
มา นี่ครับอุ้ย
โอ้ย
นี่นี่นี่
เนาะ
ครูงามเลย
<laughs>
นี่ไง
เออน่าเสียดายเขาคือมาผัวสาแท้ เปิ
นี่
ดผีบ่เป็นสองแล้วครับ
สามนะ อ
อือ อี เหลือเขากับ
ไข่เนียอยู่ไข่เนียอยู่มา
สุดยอด
เอา
แค่นี้แต่หัวบหลุด
เมียน มองแน่หัวหลุดมองนี่หัวบ่หลุด
โอ้ย เอ้ย
ขา พี่น้องขา บ่ได้หมู่ใหม่กับหมู่เก่าเพิ่นก็โอเคล่ะเบอ
อืม เอองามค่ะ
ดอกนึงครับ
มันอยู่ หมู่เดียวกัน อืม
เห็น
หอมหวานเฮากับมานอย่างแห้งเลยค่ะ
โอ้
โอ้เบิ่งขา
นี่ครับ ดอกงามขาเงาโอ้เงาเป็นศอกเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยยาวเป็นโศก
เนียน
อ่ะมันๆค่ะ
ไปครับ เป็นหลุดบ่ได้หลายพี่น้องเมืองจำ คนมา
อย่าพาก็คนด้วยก่อน วาย
หมูใหญ่เลยครับหมูนี้
โอ้ย นั่น ขาแม่ อย่าพา โอ้ยอย่าปละวะ
โอ้ยแป้งเหยียบ
บอกขาก็เป็นจะเสีย
เหยียบเลย
เปิดไว้เลี้ยวกัน
ปากจะปาก
โอ้เป็นไงครับ ว้าว
มีแต่หมองใหญ่ๆเห็ดจัง นาทีฉุกเฉินครับพี่น้อง ทางนอกก่อนจะขวาทางใน
โอ้ย หมดแล้ว มา ไปไก่แน่
เอา อย่าง
ฮะ สำเนียงไง โอ้ยงาม เฮ้ย
มันก็ เหยียบได้ทั้งนั้น เดี๋ยวนี้นี่ตรงนี้ ปวกขาวด้วยครับ
โอ้ย
นี่นี่นี่ ไปเข้าไปแล้วล่ะ เขามาแล้ว พูดได้บ่เขา ออกไปเลย อุ้ย ครับ
กำลังมาพอ
จุ่ม <laughs> กำลังมาพอเฮ็ด
โอ้หมูมีเลยตัวนี้ หมูนี่หัวหลุด
ประเทศปวกไฟเลยเนาะ
อืม เดี๋ยว เอาไปได้
ทางที่จะได้แน่ดอกพี่น้องเอ้ย
ฮะเอาเจ้าก็สิมาแนมยังมือข่อยเจ้าก็
บ่ บ่ได้นี่
มีหน้าที่แนมกล่อง ไม่หยังก็
ถ่ายจักหนีดีบ่ดีมึงเป็นจะได้เด้อพี่น้อง ตั้งหลักบ่ได้ ไปแล้วมีแห้งครับพี่น้อง
เฮ้ยมาซองซื่อๆล่ะ
เพิ่น เออ หมูใหญ่ครับพี่น้องเห็ดปวกขาว
โอ้
อืม บ่แพ้เห็ดปวกไฟเลยครับ อุ้ย อ่ะ
อู้ทางนี้เลี่ยงเนาะ
อืม
ขอภาพนิ่งทางนี้นี่เป็นหยัง หมู่นี่เต็มตาเลยพี่น้อง <laughs>
<laughs>
โอ้มันมัน
โอ้ยังงูไปเรื่อยๆเด้อครับ มื้อนี้คนน้อยครับ
เกือบเต็มตา เพราะว่าหมู่แหลกเขาก็ได้หมู่บ้านเนาะ
อืม
อืมเห็ดไหมงามคัก ป้า
อันพอเฮ็ดก็พอแต่คน
<laughs> ก็เป็นประจำล่ะ
เนาะ ที่แหลกว่า บ่บ่มีไผ
มีดมีด
เฮ้ยมีอยู่นะ
นี่
ไผ
บ่ข่อยงัดเสียมข่อย
โอ้
ข่อยงอ
บ่ตึงอาทิตย์ไปขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวอีกจุ่มนึง
งัดมาราธอนอีกแล้วครับ มื้อนี้
ใหญ่ไฟกระพริบ วิบวับ
ดิ
เห็ดปวกขาว โพนทราย
เต็มอีกแล้ว ความจำเต็มอีกแล้ว
หลายผู้ โอ้ยมีแต่หักหมด
เป็นหากต้นนี่หยังดอกพี่น้อง หากหลายหลายได้ดง
เออ นี่ หักคักๆเลย ออกมาคัก ไข่ เออ ปล่อยติล่ะ โอ้ย ขาก็แห้งแต่ยาวเนาะ
ที่เหงาไง
เสียดาย เอ้ย เบิ่งเตียพี่น้อง
สุดจัดปัด
ตัวนี้มองหามองลงบ่ได้เลย อึ๊บ ปูหมดหรือยังบูนี่
ยังยัง
เนาะ
ว่าตัวหน่อยกันหน่อย
หมูใหญ่แห้งเลยนี่
พี่ไก่นั่นได้ใหญ่แฮง
เออ พี่ไก่ได้น้อยกว่านี้ น้อยๆหนึ่ง ดอกน้อยๆหนึ่งเนี่ย
หน่อยอยู่ของมันใหญ่มันหลาย
โอ้ยมันแก่นเลยครับ
บ่ต้องเอา <laughs> เอาไอ้นี่แหละ
อ๋อ คือข่อยสิหาผู้ ยางมาพอดอกที่ออกบางอย่างเออเลย ที่เหลือหันไปแล้วอุ้ยพี่น้องเอ้ย ดีนะบาวสวิตมาเร็วกว่านี้ มาสากว่านี้เรียบร้อย
แบ่งกันงัดเพื่อกันที่ว่าจีเนาะ
อืม คุณดอกนึง โอ้ยดอกสมบูรณ์แบบงามแห้งครับ
ดอกไข่ๆเฮ็ดปวกจิกเนาะ จุ่มเพิ่นคือกัน หากแต่ว่าบ่แม่นเด้อ
โอ
อู้
ย้ โอ้ย ขาคือสิขาหัก
ต้องออกอีกครับพี่น้อง
แม่นกำลังแตก
กำลัง หม่มขี้ดินเลย ลูบหาเลยนี่
เห็นเพิ่นแตกก็เลยรู้
อืม
งามครับ
เออ คือเขาไก่แท้ เอ๊ะ
ดีบ่ถือ
ถือกนั่นหายไปครึ่งหนึ่ง
<laughs> บ่หายดอก นี่ เสือมันก็ทะเลือนคือกันเด้
โอ้
ขาคือบอก อันนี้ขาหัก
อืมสับเอาหัวกันเด้อ
ขาเอา ปุ่นเอาไปปุ่น
อุ้ยพี่พี่พี่
เออแม่นหมดเลยเด้น่ะ
อุ้ยอุ้ย นี่นี่ท่านท่านได้หาอยู่พี่น้อง
แม่นมันมันเยอะอยู่นะ
นี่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  นี่นี่ ให้พี่น้องมึงก่อน
มันหลายอยู่พี่พี่
อุ้ยพี่ ไปพุ่นครับพุ่นพุ่น
พี่พี่
เปิดไว้เปิดไว้
พี่พี่ว้า
ว้ายเปิดไว้เด้อ
ป๊าดออกอย่างงามเลยพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วบัดนี้ ได้งัดแล้ว โอ้ ปฏิสิพอพออีก
โอ้โห
อืม
ตัวนี้สุดยอด
ขายาวขายาวงามงาม
ขาอวบขาอ้วนค่ะ
หัวบ่ลนหัวบ่ค้อน
เฮ้ยพี่เดี๋ยวขาหามเด้อ
ไป อุ้ยแม่งยังเพิ่นมาเถอะจะตามมาไว้ไกลแน่ หมูนี่ไปเหือนเลย
<laughs>
<laughs>
นี่กำลังโผล่ค่ะนี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยโอ้ย
อืม นี่ แล้วพี่อีก
ไปครับ บ่เห็นตัวบ้านเพิ่นก็บ่เห็นตัวจุ่มเด้
แม่หยาเหี้ยค่ะพี่น้อง
แม่น
เพิ่นหก
แต่ว่าหมองหกเพิ่นก็บ่ค่อยออกปานใด
เพิ่นก็ออกหม้องเป็นๆจังซี่ล่ะ
งัดเลย ที่หักซื่อๆ เห็น
โตยังแข็งดีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
อุ้ยน้ำ ดอก
โอ้ งานประโผคุณพันธุ์พืชวงหนึ่งเพิ่นว่าเอ้า ให้ควันกระตาสามดอกเพิ่นว่า
แม่น มาต่อหมู่เด้อว่ะ
<laughs> เอามาต่อหมู ให้ลงมาใหม่ค่ะเอาหมูเพิ่นไว้ในรถเนาะ
แม่น
ถือกระตาเป่าลงมา ขาวบวบ
นี่คือสิบ่พอคนดอกหายหมดล่ะ <laughs>
มิดจีรีอยู่ป่า แน่ใจหรือว่าไม่โคน
โอ้ดอกเดียวนี่แหละ
โอ้ยตัวนี้มันเป็นอัน
ดอกเดียวนี่แหละ
ขาบ่สมประกอบ
ไป
อืม
จุ่มเลี้ยวยากยาก มันคือใบใหม่เปลือกใหม่เนาะ
แดงหู
เนียน
หมูนี่ขาบ่ค่อยยาวปานใด แต่ขาอวบอ้วน
น้ำกระไหล
โอ้ยนี่ได้ดอกนึง
เฮ้ย ข้างล่างดอกหนึ่ง
สาวมาง่ายบ่ได้เด้อพี่น้องงาม อือมันมัน
น้ำห้อยครับน้ำห้อย
น้ำห้อยเจ้าของ
เมียน มันขึ้นน้ำพอพอ
มันบ่ทันแจ้งว่าซั่น
ความมืด เมียน ค่อยๆเด้อค่อยๆเมียน
โอ้ยเฮาก็เหลือหลายอยู่เดะนี่ หมู่ใหญ่ค่ะหมู่นี่
เหลืองามน้ำ โอ้
ปิดแฟลชได้ละมั้ง
บ่ได้เปิดแฟลชจ้า
โอ้ยอันไฟหลายแหม
หื
เออมันมันแจ้งแล้ว
นั่นมันก็มืด
โอ้ย
เอา
ของสิมืดนาน
เดี๋ยว เอา
งามแล้ว
สวย
อืม โอ้พี่น้อง ว่าแล้วมันต้องโผล่ โค้มยางนำจนโผล่
เนียน มันคืนวนยังไงกับพ่อพอ ยังคืนเลี้ยวหยาบเด้อพี่น้อง
วังบ่ทันแจ้ง
เนียน
คนมาแล้วหักเบาสวีทพอเฮ็ดปัวก่อนก็เลยเวียไปทางพุ่น ข่อยมาถือก็ได้มื้อเช้า
บ่
อืม
คือบ่เห็น
บ่เขาบ่ทันได้มาหอนี้เจ้าพ่อเฮ็ดปวกก่อน
ไป ไปจุดพุ่นอีก
อันนี้ต้นไม้ก่อน
แม่ผู้ใดมาเก่าคักแท้
ก็ห้อยข่อยเก่า
นะ นี่นี่นี่เอานี่ก่อน
เจ้าของกับเก่าคือกันล่ะ เก่าหาตู่มัน
ฮ่าฮ่า
ลูกซื่อๆแต่บ่ได้บ่ได้กล
เนียน
เห็นดอกมันจะงัด
นี่
โอ้ยกะกะก็รู้บ่ไง
ไปสิ
โอ้ยดอกเดียวว่าแต่สิจุ่มใหญ่
อืม
<laughs> อืมโอ้
มีไหลครับมีไหล <laughs> มีแกง
แกงออกจากหม้องเก็บเมื่อวาน ไหน
โอ้ข้างหลังโอ้ยไปพุ่น
เดี๋ยว เอ๊ะมันไปไปไปนั่นน่ะอุ้ยนั่นดิ
หลายหลายพุ่นดิ ไปจุบๆอยู่
<laughs>
พี่
โอ้มัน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  โอ้หมูนี่หมูใหญ่เหี้ยงเนาะ
นี่ ไม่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 
อืมอืมอืม ไป
นั่น
ไป
งัดบ่ทันแล้วสิไปอย่างเดียว
มันห่วงดิ โอ้ยทางนี้งามงามจับ
สาม ดอกนึง เฮ้ย เหลือจุ่มหนึ่งแล้ว
โอ้ยขายาว
อืมตัวนี้เหยียบเบียบเลย
อืม ขาดเอา
เหลือเขาอีกแล้วครับ
ค่ะ
แม่งหยัง อุ้ย ได้เต้นแล้วนะ ฮะ เฮ้ย ว้าวพี่น้อง อุ้ยงาม เดี๋ยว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  อุ้ยพี่น้อง รุ่นหัวกระสุนงามแห้งอุ้ยพี่ พี่หลายบ่หลายบ่
หลายอยู่พุ่นพุ่น
ฮะ หลายเปิดก่อนเนาะ
งามแห้งเลย โดนเลย
โอ้ยโอ้ยงามครับพี่น้อง
นี่รุ่นนั่นเลยนั่นนั่น
มีแต่รุ่นนี้เลย
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งตรงนี้
เฮ้ย พี่น้องมึกชัดๆเนาะ
พี่บสัตว์ดอก
โอ้ย
สัตว์ต้นต้นเปิดแล้วก็แล้วกัน
โอ้ ย ปุ่นปุ่นปุ่น
พี่
โอ้ยหมูใหญ่
พุ่นพุ่นเห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน
โอ้ยมันหอด ยังบ่พอ
เมียน นี่หมูนี่เป็นหมูที่งามแห้งครับ
จ้ะ
รุ่นเดียวกันหมดเลย
แม่ งามอีหลี
พี่น้องเปิดแล้วเปิดแล้วครับ
จังเบอร์บ่จังเบอร์
เปิดแล้วพุ่นนะ โอ้
จังเบอร์
ยพี่น้องพี่
โอ้ยผุนไปทางผุนมันไปบ่ได้เนาะข้าพุม
พุ่นไปแมนไปบ่ได้ไปบ่ได้
หมานหมานค่ะ
โอ้ย
อุ้ย
มือไม่สั่นเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับถ่ายรูปก่อน
ถ่ายภาพก่อน ยับเข้าไกลๆเด้อไอเด้อ
โอ้ย
นี่อุ้ย
ลุยครับ
อือ
ต้องฟ้าวครับก็ต้องฟ้าว ใจเย็นเย็นเฮ็ดเจ้าของพอหรอก <laughs>
เก็บจังใดก็ได้
เนียน โอ
โอ้
ย้
ย
ถอดเอาถอดเอาเลยครับ
เป็นจังบุญเลย
เนียน
เฮ้ย อืม ตัวนี้มาเจอกับ งาใหม่ เปิด เห็ดหมูนี่
อืม แดงจึงคือเลยพี่น้อง สีก็งาม ขาก็งาม
อืม
เออมักตอนเวลางัดดีแล้วพี่น้อง สีเสียขึ้นนี่อุ้ยงามหลาย อันเฮ็ดขาขาเหงา
แม่น
อันขาสั่นก็เสียกบ่ได้ <laughs>
อืม ตัวนี้ขาสิเป็นจะไดเนาะ
ขาเหงาอยู่
คือจังเขา
นี่หักแล้ว
ลอน
บ่เป็นหยังไป
โอ้พี่เด้ โอ้ขาเพิ่นค่าต้นใหม่เพิ่นขึ้นมาค่าต้นใหม่ อึ๊บอ๋อ เสียดาย โอ้
ไป
ถ้าเบิ่งเฮ็ดหมูนี่เต็มๆค่ะ
เมียนไปครับ อืม
พอดอกนี้ดอกนี้ เออ
สุดจัดเลยครับวันนี้
ตัวนี้มันอยู่น้ำกันตัวนี้
ไอ้สองนะ
เออ
อู้
เดี๋ยวอันนี้คือ สิกวางกัน
สมองเต็มอีกแล้วพี่น้อง ตัดไปวงหนึ่งโอ้ย
โอ้ดอก
สิมืดงวดแล้วล่ะ ไปหาไหม
หลายปีเลยมาแล้ว บ่มีงบ
นี่ เปิดเปิดเปิด
อีกดอกนึงอยู่ข้างต้นไม้ด้วยเนาะ
พูนครับผม แม่น เปิดให้ไหม
เดี๋ยวก่อน เอาเอาไกลๆเลยพี่น้อง
อืม
งามแฮะ อืม อืมดอกนี้ก็งาม
งัดข้างๆด้วยได้บ่ ชิดต้นไม้เลยครับดอกนี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันสิขึ้นแล้วสิขึ้นแล้ว นั่นละ นั่นละ
อืม
นี่ ไอ้มึงแม่โป้ครับ อุ้ย ใหญ่แห้งครับดอกเดียว
ดอกโปเพิ่น
เนียน
เพิ่นก็ย้ายใจเนาะ
เดี๋ยว
โปอยู่พี่ลูกอยู่พุ่น
แมน
ฮะ มันเป็นล่ะ ปอดพี่น้อง <laughs> ดอกแม่
ใหญ่
ฮึบ โอ้ย ปัด
ปาด
มาเบิ่งเฮ็ดหมู่นี้กันค่ะ
ไป มันเกือบ อันนี้เลยเด้อจับมาจับมา อุ้ย
งามแฮง
มึง คันได้ซ้ำมูนี่จัก สี่หามูนี่อุ้ย นี่แม่นบ่
โอ้ยแม่นจ้ะ
หมดยัง อืม ปาดหมูเดียวครับพี่น้อง นี่แข้งนี่แข้งนี่
สวยยัง
เอา เอาว่าเต็มหมด
เฮ็ดกำลังโผล่นี่ต้องแนมดีๆ
เมียน มื้ออื่นสิบ่ออกอีกติ
นี่ก็ ต้องไล่หาเด้นี่ อยู่หม้องดอกใหญ่หม้องหนึ่งนั่นเอง ว่าสุวิทย์ลูกนี้พอแหง โอ้ย หาหมูมัน
เหมือนความหมานครับหมานคือเก่าครับมือนี้โอ้ยว่าแต่สิบ่หมานแมน
หมานแหงอยู่ แห้งค่ะยากได้ค่ะสิหมานจังสิ
แมนครับ
ยากแห้ง ติละพี่น้องโอ้ยตุ่มงามขาใหญ่ๆค่ะสะอ่อนค่ะบ่คิดว่าสิหมานค่ะ
อ่าแมน แมนครับ
แต่ก็หมานสุดๆอีกคือเก่ามาเบิ่งหาหามันไอ แดงจึงคืงขาใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ